ลงเวทีมาได้รับข่าวร้ายนะคะลุงเกิดอุบัติเหตุตกบันได สังกะสีบาดมือน้องน้องอูนค่ะพามาส่งนะคะ ขอบคุณนะคะโอ้เสียงกับพวกนี้เนาะ
เสียงบ่มี
ขอบคุณน้องชายหลายๆเด้อที่พาเอ่ยมาส่งเอ่ยกระใส่สุดเตยพุ่นละมาหอดโรงพยาบาล พุ่นน่ะ โอ้ย นี่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้หนูก็อยู่กับลุงแล้วนะคะใส่บงแผลมาด้วย โอ้ยเนาะมาโรงพยาบาลรัฐบาลค่ะมาที่นี่หนูอันบ่สบายใจหนูได้สิพาไปอันโรงพยาบาลเอกชนนะคะ เขาบักลึกทุกคน คุณอ่ะ เพื่อแม่เส้นขาดกินเอ็นขาดว่ากินเขาว่ากินปลาตอนนี้กำลังจะพาคุณลุงไป ที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ไปราชพฤกษ์นะคะ ลงเวทีมาได้รับข่าวร้ายข่าวฝ้าวเรียนมาโรงพยาบาลยังใส่ชุดเตยอยู่เลยนะคะ คุณอ่ะหน้าซีดเขาซีดเขาแล้วเขาแล้วเขา พอหนูได้หนีพอคนที่สองหนู ใจหนูก็บ่ดีใจสั้นว่าสั่นฝ่าวแลนมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้เย็บกี่เข็มนะคะ เดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ไปราชพฤกษ์ขอนแก่นนี่แหละ เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ไปสู้สู้ สู้ สู้ปะ เนี่ยมีร้านดี
ป๊าดพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่น้องบ่ไหวแล้ว เราไปแล้ว ป๊าด ชายฉกรรจ์ ลุม5 ลุม 1ไหวบ่นอ ไหวบ่นอนี่ ผู้ชายหาคน แบกน้องยีร่างเล็กพี่มาเดี่ยวนะฮะ ไหวบ่นอไปนี่
เอาไปใช้ล่ะ เอาไปใช้เอาแล้วไปใช้
บ่ไหวแล้วพี่น้อง โอ้ยเจ้าภาพแหม เป็นจังไหนละกองว่าอยู่เจ้าภาพคือสลบแล้ว
พอ
กองวายุ มาผายปอด มาผายปอดเอาเอื่อยเล่าแน่เร็วๆ เอ็นดูเจ้าภาพมากนะคะทุกคนเจ้าภาพสลบแล้ว
เจ้าภาพกันเรื่องห้างเนี่ย
เจ้าภาพไปก่อนอันนี้แล้ว
ไอ้บอส มาเบิ่งพ่อเจ้าแม่นี่
พยาบาลมาผายปอดเอาด้วยเพื่อเตือน
ว่ามาเถอะที่เห็นก็ไปข่อยยังสิ
แบบนี้แหละยังไม่อยากไปเห็นเรื่องเราเนาะก็จะดีตัวหน้าก็
แม่หน่อง
กันผมบ่มีคือกัน โอ้ยสวัสดีค่ะป้า FC แม่หน่องขึ้นหลายแต่ดีใจทำไม
บ้านอยู่เจริญ
ดีใจมากเลย เห็นตัวจริงเราเป็นยังไงจ้า โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ว้าวเลยว้าว
ว้าวเลยสิค่ะอุ้ยขอบคุณมาก
แม่ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC กันนี่แหละจ้า FC FC
เอามาคนให้กำลังใจกันเนาะ เราเติมพลังใจให้กันเนาะเขาใหม่แต่ทางอ่ะ อากาศตอนนี้เขาเห็นตัวจริงนะแม่หน่องพูดเสมอว่า ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามและมีโอกาสเราคงจะได้เจอกันมื้อนี้เป็นไงแล้วเจอกันแล้วเอามากดเลยนะ วันนี้เจอกันแล้วฮักกันเนาะ
ฮักกัน
เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อ
บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายหลาย
เห็นหน้าแล้วเศรษฐีเศรษฐีคนใหม่
ยูรีไอขอกินน้ำแม่ด้วยได้ปะ
ได้ครับ
ขอกินน้ำแม่ด้วย เอาอีกแง่ปะ
บ่เป็นครับเอาเลยครับ
ทำไมด้วย
ได้ครับ อุ้ยบ่เป็นหยังครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ ชอบแบ่งกันกินเนาะ
บ่เป็นหยังครับกินได้เลยครับ
ขออีกเด้อ
ได้ครับ
เอาพูดอะไรประมาณนี้
จบละเหลือตอนเดียว
ตอนเดียวขอรอไอ้ มันแนมหนาผมพร้อม
เอา
มาหาเรื่องผมนี่
วันนี้เราเสร็จไปแล้วครับหนึ่งงานวันนี้แบบ energy มากบอลรู้สึกว่าแบบการได้เต้นตอนเช้าก็ดีไปอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แต่ถ้าเราเต้นห้องแอร์จะดีกว่านี้
bye bye สกายกล้อง เจอกันตอนแรกเอาขึ้นมาเห็นกล้องอันเด คู่หูดูโอเว้ย กับกระบะขั้นซิ่ง
กระบะซิ่ง
กระบะซิ่ง เดี๋ยวไปดูงานกันงานต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ใช่ ไปแล้วครับทุกคนรอติดตามกันนะครับว่า งานตอนเย็นเราจะยังโอเคอยู่ไหม ไปแล้วครับ